ขณะที่ธานีจูเนียร์นี่ประเภทรุนแรงนะครับ แข้งหมัดรุนแรงก็มาดูกันนะครับว่าหมัดกับเขาแล้วครับ ใครจะเป็นผู้ชนะครับในการชกของมวยคู่นี้ครับ
กางเกงแดงนี่ประเภทแบบมาเปี้ยงป้างเลยนะครับ เตะขาต่อยหมัดโอ้โหแต่ดูรูปร่างครับ เสือเพชรนี่สูงยาวครับ แต่ต้องมาดูว่าโดนลูกหนักๆเข้าไปแล้วนี่จะเป็นยังไง ติดตามกันครับผ่านทางช่องทีสปอร์ต7ตัวจริงเรื่องกีฬาครับตัวเล็กเตะทักทายเตะสูงเลยครับ
เรียกว่าเล็กก็จริงนะครับแต่เดินขยับเข้าหาเลยเพราะรู้ว่ารูปร่างนั้นเสียเปรียบนะครับเบียดเข้าไปนี่มีเตะขานะครับต่อยหมัด ดูว่าทางด้านของเสือเพชรนะครับยังไม่รีบร้อนนะครับรูปร่างนะสูงยาวเหลือเกิน ดูว่าเป็นมวยเข่าแน่โอ้โหพยายามจะตวัดบนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียหลักครับ
เฉียวหัวไปเลยครับเตะเลยหัวเลยครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับเฟเธอร์เวทครับ126 ปอนด์ สูงต่ำดำขาวไม่เป็นไรครับน้ำหนักเท่ากันชกกันได้ครับ muaythai
เรียกว่ายังไม่รีบร้อนนะครับทางด้านของเสือเพชรรูปร่างนั้นยาวใหญ่กว่าเห็นนะครับแล้วก็ฟอร์มระยะหลังนี่ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับชนะมาตลอดนะครับ ก็มีชนะน็อกเพชรเขาบาทนะครับชนะน็อกเพชรทักษิณและครั้งหลังนี่ชนะน็อกอินเตอร์สวนอาหารปีกไม้ครับโอ้โหเรียกว่าฟอร์มนั้นสดเหลือเกินนะครับทางด้านของเสือเพชร
รูปร่างดีด้วยฟอร์มดีด้วยครับแต่ว่ากระดูกมาล้มลงไปทั้งคู่ครับเสือเพชรพยายามจะหักธานีจูเนียร์ แต่ว่ากระดูกชั่วโมงบินนี่ธานีไม่เป็นรองเลยนะครับชก muaythai มาพอสมควรครับชกมาเยอะกว่าครับ
จะเป็นรองก็เพียงรูปร่างช่วงชกเท่านั้นแหละครับที่เป็นอุปสรรคแน่นอนนะครับในการชกไฟนี้เพราะดูว่าเสือเพชรนั้นยาวใหญ่นะครับแล้วก็ฟอร์มก็สดด้วยมาดูกันนะตอนนี้พยายามจะขยับเข้าหาเหมือนกันเสือเพชรโอ้แต่ธานีนี่ก็มีลูกขู่นะครับโอ้โหไม่กลัวเลยครับ
เมื่อสักครู่กล้องจับไปที่ มุมแดงนะครับด้านล่างครับ พี่เพชรครับอำนาจรื่นเริงนะครับ อดีตแชมป์ muaythai อดีตแชมป์มวยสากล มาเป็นเทรนเนอร์เองเลยนะครับ วันนี้พามา2คนนะครับเสกสรรชอไทยเศรษฐ์นี่ชกไปแล้วครับในช่วงแรกก็เสมอกับวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่แบบดุเดือดชนิดที่โปรโมเตอร์นี่เสียตังค์โอ้โหดุเดือดคู่นี้ก็ดูว่าดุเดือดครับธานีนี่มาแล้วครับ
เอาละครับใครว่าธานีจูเนียร์นะครับเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ว่าอาวุธมวยนั้นแรงเหลือเกินนะครับในขณะที่เสือเพชรยาวใหญ่โดนลำตัวเข้าไปก็ทำท่าจะออกอาการเหมือนกันครับตอนนี้เริ่มได้ใจแล้วนะครับทางด้านของธานีจูเนียร์พยายามจะเบียดไปเรื่อยมาดูกันนะครับว่าทางด้านของเสือเพชรนี่นะครับโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเรียกว่าออกแข้งก็สวยครับ
ดูว่าส่อแววว่าจะมันนะครับคู่นี้ ว่ายกแรกนี่ออกกันแบบนี้แล้วครับพักก่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาสู้กันยก2
นะครับมาดูนะครับรูปร่างเล็กกว่าก็จริงแต่หัวใจนี่ไม่เล็กกว่าแน่นะครับเปิดเกมนี้เดินเบียดเลยเจาะยางตามสไตล์นะครับดูจากรูปร่างแล้วเตะขาต่อยหมัดแน่นอนนะครับเอาครับมาดูเสือเพชรพยายามจะดึงหลบเหมือนกันนี่แหละครับมีแข้งขวาโอ้โดนลำตัวนี่ทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับโดนลำตัวไปนี่ทำท่าสะดุ้งครับ
ต่อยตรงไหนก็โดนครับเพราะว่าน้ำเงินนี่ลำตัวแกยาวมาก ดูในครับดูในครับโอ้มีศอกด้วย ไม่แน่แล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตัวเล็กตัวใหญ่ตั้งไว้ตั้งไว้กรรมการดึงก่อนครับเห็นว่าออกอาวุธกันไม่ได้
โอ้โหยาวด้วยนะครับแล้ววงในนี่พยายามจะขวางแล้วก็แทงนะครับทางด้านของเสือเพชร แต่ธานีจูเนียร์นี้ไม่สนพอเตะหลุดนี่โดนทันทีโอ้โหดูลูกถีบลูกนี้นี่มอนยันหลักนี่กระเด็นทั้งตัวเลยครับไม่สนนี่แหละครับเบียดเบียดอย่างเดียวเตะขาเอาแล้วสะดุ้งแล้วครับตอนนี้โอ้โหไปขาอ่อนล้มไปเองอีกครับธานีจูเนียร์
มาเตะจนล้มเลยครับโดนก็มีอาการเหมือนกันนะครับเสือเพชร วงในครับตี ตัวใหญ่ตัวเล็กดูในมีเด้งด้วยครับ ธานีจูเนียร์ตัวเล็กกว่าล็อกใต้ปีก ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอาละครับสนุกแน่ครับทรงนี้นะครับดูนะครับโอ้โหโดนถีบยันนี่ล้มทุกทีครับธานีจูเนียร์เบียดเข้าไปครับยังคงเบียดเหมือนเดิม เป้าหมายนี่ก็คือท่อนขาแล้วครับเจาะยางไว้ก่อนโอ้โหแต่โดนตวัดเข้าไปนี่ผ่านหัวเลยนะครับยกขาเข้าไปนี่เตะผ่านหัวเลยทางด้านของเสือเพชร
วงนอกนี่เห็นชัดแล้วนะครับว่าธานีจูเนียร์นี่โอ้แกมีอาวุธหนักเลยครับ เสือเพชรไปอยู่ห่างนี่เดี๋ยวโดนครับถีบล้มทั้งยืน
เอาละครับเรียกว่าหลักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดูครับตอนนี้เบียดเข้ามาไหวไม่ไหวครับยาวเหลือเกินโอ้โหแทงแต่ละดอกนะครับทางด้านของเสือเพชร นี่แหละครับแทงเข้าไปธานีจูเนียร์ต้องพยายามนะครับต้องเบียด แต่แก้ไม่ได้นะครับลูกถีบ
มันใกล้เชือกมาเสียหลักล้มอีกแล้วครับ โอ้เสือเพชรแกพอเดินแล้วน่ากลัวเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยใหญ่อะยาวด้วยครับธานีจูเนียร์มาโดนยัดไปก่อนตั้งไว้ กรรมการดึงมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหพอเข้าในนี่เขาขวางอยู่เลยนะครับทางด้านของเสือเพชรไม่สนครับยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมธานีจูเนียร์เอาเบียดเข้าไปเสือเพชร พยายามจะล็อกดูจะตีนะครับมาโดนล็อกแขนเอาไว้ด้วยโอ้โห้
โอ ย
ลูกนี้นี่สุดยอดสวยจริงๆนะครับเรียกว่าแทงเข้าหน้าเลยครับ
โอ้โหกึ่งกึ่งก้านคอเลยอะครับ กรรมการนับ8ไปแล้วครับเอาไหวไหวไม่ไหวฟื้นไม่ฟื้นครับ เททิ้งไปอีก
โอ้โหยกเข้าไปยกแทงนี่ไม่ได้แทงลำตัวนะครับแทงหน้าเลยครับทางด้านของเสือเพชรนี่แหละครับรูปร่างใหญ่เหลือเกินเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ โอ้โหเรียกว่าระหว่างทางเลยนะครับกึ่งเอามาสนเบียดเข้ามาตอนนี้นี่เดินรุกไล่อย่างเดียวแล้วนะครับเป็นไงเป็นกันแล้วนะครับทางด้านของธานีจูเนียร์บอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตอนนี้พยายามจะเบียดเข้าหานี่แล้วต่อยหมัดเอาแล้วครับลำตัวก่อน ดูวงในนี่แหละครับอุปสรรคนี่คือวงในเลยครับ
ต้องแบบนี้แหละครับต้องติดตัวครับต่อยไปเรื่อยครับช่วงชกสั้นกว่า แล้วก็มีเงินอัดฉีดจากพี่น้องแฟนมวยด้วยนะครับ5กำปั้นที่เราได้ยินนะครับเวียงไปเวียงไปครับโดนนับไปต้องเอาคืนยกนี้
โอ้โห เวลาจับได้กระทุ้งแต่ละดอกนะครับทางด้านของเสือเพชรยาวใหญ่เหลือเกินดูพยายามจะเค้นจะขวางโอ้โหดูครับอ้าวโดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนเอาเลยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ธานีจูเนียร์โอ้
โอ ย
ยเอาเลยครับนับเหมือนกันเลยครับคนละนับเลยครับ
โอ้โห เอาละครับเอาละครับอากาศเย็นแต่ตอนนี้นี่อุณหภูมิที่เวทีนี่ดูว่าร้อนละอุแล้วครับคนละนับแล้วครับตอนนี้เอาหมัดมาหมัดมาครับโดนไม่โดนหมัดหมัดโดนอีกแล้วครับ
โอ้โหปั่นป่วนไปหมดแล้วครับตอนนี้ยกแรกโดนเข่านับยกสองนี่ มาต่อยนับครับทางด้านของธานีจูเนียร์ตอนนี้ต้องเอาละครับเสือเพชรต้องพยายามเบียดเดินเบียดโอ้ออกแข้งซ้ายนี่แหละครับคุณภาพล้วนๆครับออกกันแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่เดือดตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ
โอ้โหสนุกครับของดีมาแล้วครับวงในตีขวางไว้ตัวเล็กขวางไว้อยู่ไหมกรรมการเห็นว่ามันใกล้ไปหน่อยครับดึงแยกมาลุยกันต่อ โอ้โหหมัดหมัดเอ้าโดนอีกแล้วมาตัวใหญ่ตัวใหญ่โดนหมัด เหวี่ยงไปครับฮุกซ้ายมาโดนแข้งขวาไปเปิดหน้าเปิดตาแล้วครับตอนนี้ธานีจูเนียร์เอาโดนล็อกขึ้นคอได้มามีศอกมีหมัดเอาละครับ
โอ้โหขว้างนี่ขว้างทั้งตัวเลยนะครับธานีจูเนียร์เอาละครับทำได้ดีเลยครับชุดนี้มาดูนะครับทางด้านของ เสือเพชรนะครับโดนเข้าไปนี่ก็ทำท่าจะอ่อนระหวยเหมือนกันตอนนี้ยังคึกแล้วนะครับทางด้านของธานีจูเนียร์ไม่สนแล้วครับตอนนี้นี่แหละครับทั้งแข้งเอามาดูวงในตีโอ้โหยกนี้นี่ทำได้ดีเหลือเกินครับ
โอ้จะออกหน้าไหนครับเนี่ย ยังมองไม่ออกครับยกนี้ยก3ครับคู่นี้5ยกนะครับโอ้โหเอาวิ่งมาเตะมาโดนหมัดหล่น ไหวไหมโดนนับอีกแล้วครับโอ้จบเลยครับเหลือเชื่อครับ โอ้โห ถล่มครับ ล็อกถล่มครับ โอ้โหเซอร์ซอสมาวานครับ ถล่มไปแล้ววันนี้ถล่มอีกครับ โอ้โห โอ้โหเหลือเชื่อครับ มาจากไหนครับ ธานีจูเนียร์ครับ อำนาจรื่นเริงขึ้นมาเลยครับโอ้โห โดนนับก่อนกลับมาน็อกครับ เอาดูภาพช้าครับ ยังไงครับนี่ครับโอ้โหกระตบบ้องหูเลยครับฮุกซ้ายครับ เปี้ยง ปังโอ้โหดูครับหมัดนี้ โอ้โห หลับสนิทสิทธิ์หามลงครับ โอ้โหสุดๆเลยครับนี่ครับมาดูลีลาการเต้นครับโอ้โห ขอให้อายุยืนครับถ้าเต้นแบบนี้ครับ